สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Mona_Channel นะคะ วันนี้ Mona_Channel ไม่ได้พาไปเที่ยวหรือไปกินที่ไหนนะคะ จะพามาดูแลตัวเองเรื่องฝ้านะคะ ซึ่งเรื่องฝ้านี่ปัญหาเป็นปัญหาหนักของโมนาตอนนี้เลยนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้คือไม่เอาตัวเองออกกล้องเลยนะคะ เมื่อก่อนวิธีกำจัดฝ้าของโมนานะคะ ก็คือใช้ครีมรองพื้นนะคะ แล้วก็ใช้แอปในการถ่ายรูปนะคะ ตอนช่วงหลังๆนี้ ครีมรองพื้นยี่ห้อไหนที่ว่าดีที่ว่าแพงนะคะ หรือว่าแอปที่ดูดีก็ไม่สามารถเอาฝ้าอยู่นะคะ ตอนแรกโมนาแต่ว่าจะไปทำเลเซอร์นะคะ แต่ก็คือกลัว กลัวว่าเพราะว่าไปอ่านแล้วก็ไปดูรีวิวของหลายท่านแล้วนะคะ ต้องทำหลายครั้งแล้วก็ไม่หายเลยนะคะ ต้องระวังและป้องกันเรื่องแสงแดดอีก ก็โมนาเป็นคนชอบทำอะไรกลางแจ้งนะคะ ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์เวชสำอางยี่ห้อ Mesoestetic นะคะ ไปดูรีวิวของต่างประเทศแล้ว เออก็น่าสนใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจในคืนนั้นแหละค่ะว่าจะต้องซื้อมาลองใช้ดูนะคะ เลยแชทไปคุยกับแอดมินเขานะคะ ให้เขาส่งด่วนมานะคะ หนึ่งวันถึงยอมเสียค่าส่งนะคะ นี่ค่ะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีการใช้ดูนะคะ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้มานะคะ มาในกล่องหรูหราเลยนะคะ Messenger เอามาส่งเมื่อตอนบ่าย ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ข้างในนี้ อันนี้เป็นชุดรักษาฝ้านะคะ
ชื่อ Cosmelan Pack นะคะ ของยี่ห้อ Mesoestetic นะคะ เซตนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่วันที่โมนาสั่งมันลดราคานะคะ ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มาดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันที่อยู่ในซองนี้ก็เป็นพวก voucher ต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในแพ็คนี้กันนะคะ แพ็กเกจจิ้งเขาดีมากๆนะคะ กล่องซ้อนกล่องอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างจะแน่นหนาค่ะ
ตรงฝากล่องก็จะเป็นวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงนะคะ ตามด้วย Cosmelan ทู นะคะ นี่ค่ะทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาเต็มก็จะได้ สองเซตอย่างนี้เลยค่ะ เซตที่เราต้องใช้ก็คือเซตนี้นะคะ Oil Removing Solution กับ Cosmelan วันนะคะ ก่อนใช้ก็ไปล้างหน้าก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ ดูความจริง ฝ้าเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ เปิดผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวสีสีสีนี้นะคะ เป็นน้ำ อันนี้เป็น Oil Removing Solution นะคะ เราก็จะใช้แค่ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ ใช้จนหมดขวดเล็กๆนี้นะคะ อ๋อ เปิดออกมาแล้วมันก็จะมีเห็นหรือเปล่า เป็นฝาปิดอย่างดีเลยนะคะ อืม เย็นๆค่ะ เหมือน เหมือนลักษณะคล้ายๆแอลกอฮอล์ฉุนมากค่ะ ฉุนค่ะ ฉุนแรง อืม แอลกอฮอล์ดีๆนี่เอง มันก็เยอะอยู่นะคะ มันไม่น่าจะหมด มีความฉุนเข้าปาก ตรง ตรงนี้ก็เยอะนะคะเนี่ย สิบ มิลลิลิตร ใช้ได้เยอะมาก หมดแล้วนะคะ
ต่อไปเราก็มาลงวาสลีนนะคะ วาสลีนตรงที่มันจุดที่มันแพ้ง่ายนะคะ ริมฝีปาก ตรงจมูก ตรงบริเวณจมูกนะคะ แล้วก็รอบดวงตา ไหล่ผม แถมไม้พายมาให้ด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลง Cosmelan วันนะคะ เขาบอกให้ลงให้หมดเลยนะคะ Cosmelan วัน ใช้ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ texture เป็นสี สีเนื้อเนื้อนะคะ ตักพายมา ทาให้ทั่วนะคะ ทาให้หมด อันนี้มีสิบกรัมนะคะ อันนี้ไม่มีกลิ่น ไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้เหม็น เนื้อ เนียนนุ่มเหมือนเนื้อมูสค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวอีก สิบสองชั่วโมงมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ครบ สิบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ตึงหน้ามาก แล้วก็ คันยุบยิบยิบยิบไปเลยค่ะตอนนี้ เหมือนหน้าตึงมาก เดี๋ยวจะเราจะไปล้างออกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ หน้ายังแบบ รู้สึกตึงๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ เป็น แดงแดงแดงค่ะ แดงแดงตึงๆแดงแดง ก็มีแบบแสบนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะก็พอทนได้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะลง ผลิตภัณฑ์ เซตนี้นะคะ เซตนี้ แต่ว่า สองวันนี้เราจะใช้แค่ตัว Melan Recovery แล้วก็ครีมกันแดดก่อนนะคะ แสบหน้ามาก ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ อืม เป็นครีมขาวๆนะคะ ไม่รู้จะลอกวันไหน อืม มันมีความมันนิดหน่อยนะคะ ปกติเราจะเวลาลงครีมบำรุงเราจะลงเยอะกว่านี้ แต่อันนี้นิดเดียวจริงๆเมื่อกี้ ทั่วหน้าแล้วค่ะเนี่ย ไม่ต้องใช้เยอะ มาต่อกันด้วยครีมกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบค่ะ เนื้อเขาเป็นสีนี้นะคะ เหลวๆ ไหลแล้วตอนนี้ โอเค อันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะคะ มาดูใกล้ๆแล้วไม่ธรรมดานะคะเนี่ย ส่องกระจกดูแล้วแดงค่ะ แดงมาก เออ ลืมบอกไปว่าตอนช่วงเวลากลางวันก็ต้อง ตอนช่วงเวลากลางวันก็ต้องพกสองตัวนี้ไปด้วยนะคะ ทาสองตัวคู่กัน แล้วก็ตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังนั้น อุ๊ย แต่มันแดงมากเลยค่ะ เมื่อกี้ตกใจ เมื่อกี้มืดๆมองไม่เห็น อันนี้วันที่หนึ่งตอนเย็นแล้วนะคะ วันแรกของการทา Cosmelan pack นะคะ วันนี้ก็ลงเฉพาะ Melan Recovery กับครีมกันแดดนะคะ ผ่านมาช่วงกลางวันหน้าร้อนมากค่ะ หน้าร้อนแล้วก็เหมือนจะมีไข้ก็กินพาราไปนะคะ กินพาราไปหนึ่งเม็ดแต่ว่าหน้านี่ร้อนมากก็พยายามกินน้ำเย็นตลอดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ระหว่างวันก็คือใช้ Melan Recovery นะคะ ทา ก็ตอนนี้ก็คือยังร้อนอยู่เลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ลอกนะคะ ยังไม่ยังไม่เห็นอาการลอกปากก็จะเจอตอนเนี้ย ทาวาสลีนเอา แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนมันไม่น่าจะโดนปาก ทาวาสลีนเอานะคะ ก็ตอนนี้หน้าตึงแล้วก็แดง มีคนทักด้วยค่ะว่าหน้าทำไมไปแดงไปทำอะไรมา หน้าถึงแดง ยังยังไม่ยังไม่น่าจะลอกนะคะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะ day สองกันนะคะ อันนี้เป็น เป็น day สองนะคะ หน้ายังแดงอยู่ ตึงมากแล้วก็เริ่มคันยุบยิบยุบยิบแล้วค่ะ รอยฝ้ามันจะเข้มกว่าเดิม ตรงนี้ ตรงนี้แดงมาก เมื่อคืนคันทั้งคืนค่ะ ก็เลยแชทไปคุยกับแอดมิน แอดมินบอกว่าทา อ่า Melan Recovery ได้ทุกสองชั่วโมง ก็ตื่นมาทาทุกสองชั่วโมง วันที่สองเหมือนเดิมนะคะ เราจะลงเฉพาะ Melan Recovery แล้วก็ลงครีมกันแดดนะคะ ตามด้วยครีมกันแดดนะคะ
ยังไม่ลอกเลย
อืม ใช่
จุดนี้หนักสุดดำๆ อดีตมันเคยเป็นรอยสิว
เออเนี่ยมันไม่เก่าเก็บเอาที่ปิดสิวดิ เดี๋ยว ที่ปิดสิวดีที่ปิดไหน
เดี๋ยวมาดูตอนเย็นกันนะคะว่า จะเป็นยังไง จะเริ่มลอกหรือยัง อันนี้ day สอง day สองตอนกลางวันแล้วนะคะ ออกมากินแม็ก หน้าตึงมาก แล้วก็ตรงจมูกเริ่มจะลอกแล้วค่ะ นิดนึง แต่โดยโดยรวมก็คือยังไม่ลอกนะคะ ตอนนี้แดงจนถึงคอ คอกับหน้าตอนนี้คนละสีเลยค่ะ บวมตุยๆ ปวดกระบอกตาด้วย